ทำอะไรคะ
กำลังจะทำต้นบอนไซมะพร้าวนะครับ
เหรอคะ
ก่อนอื่นเราต้องปอก
เมียวเมียว
เราต้องปอกลูกมะพร้าวก่อนนะครับ พอปอกเรียมๆมันจะเป็นแบบนี้นะครับ
โอ้นิ้ว
นะ
ไหน
จะเดี๋ยวเพราะนั้นเราจะแต่ง แต่งให้ผิวลูกมันสวยนะครับ
นี่
ต้องขัดให้เป็นเงาเลย
อันที่ขูดนะคะ อันที่ขูดเสร็จแล้ว
นะ อันนี้เป็นผู้ช่วยอันนี้เป็นผู้ช่วยนะครับ
เจ้าแมวขูดนะคะ ผู้ช่วยสั่งเกลือ
ไม่รู้ผู้ช่วยแบบไหนนะครับ ช่วยให้ดีขึ้น
ก็คือเค้กกับนาจา นาจามีจีนาจูนาจาแห่นาจูเนี่ย
มะพร้าวพอทำแล้วจะสวยลูกจะสวย
ได้ตั้ง คือมะพร้าว
เราจะใส่กระถางไว้ไว้โชว์นะครับ
อันนี้คือบ้านนะคะ เดี๋ยวส่วนตรงนี้เราก็จะเป็นสร้างที่ห้องนั่งเล่น Yes, my hold the camera build. I just
เว้ยเว้ย มะพร้าวเข้าตา
อะไรเข้าตาคะเนี่ย
ใบมะ